อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวันตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันเมยังพุทธัสสะภะคะวันโต อุปภังคณมกะเรื่องกะโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวันโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตั้งใจถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง โดยพร้อมเพรียงกัน พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เราทุกๆท่าน ผู้มีจิตที่เลื่อมใส มาบูชามหาธรรมกายเจดีย์ ผ่านไปถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ผ่านไปถึงมหาปูชนียาจารย์พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ผู้ค้นพบ วิชาธรรมกายพระผู้ปราบมาร ด้วยจิตที่เลื่อมใส การบูชาบุคคลที่ควรบูชานั้น เป็นมงคลอย่างยิ่ง เป็นมงคลอันสูงสุดมงคล แปลว่าเหตุแห่งความเจริญ บุคคลใด สั่งสมมงคล คือเหตุแห่งความเจริญ บุคคลนั้นย่อมเจริญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์ห่างไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธตรัสรู้ชอบ ได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณสัมปันโน ถึงพร้อมด้วยวิชาสาม วิชาแปด จรณะสิบห้า สุคโตเสด็จไปดี จะเสด็จไปในจะเสด็จไปในที่ใดพระองค์ก็แสดงธรรม ให้มนุษย์เทวดาทั้งหลายเข้าถึง พระรัตนตรัยเข้าถึงพระธรรมกาย เป็นพระโสดาบัน เป็นพระสกิทาคาเป็นพระอนาคาเป็นพระอรหันต์ เมื่อหมดอายุขัยเข้าสู่อายตนะนิพพาน ด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุเป็นสุคโต โลกวิทูรู้แจ้งโลก อนุตตรบริสธรรมสารถิ เป็นดารถิผู้ฝึกบุรุษ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่น เป็นผู้เบิกบานด้วยพระธรรมกาย พระควานเป็นผู้จำแนกธรรมสั่งสอนสรรพสัตว์ จะหาบุคคลผู้มีพระคุณมากเสมอเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีเลยด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระปัญญาธิคุณ และพระวิสุทธิคุณ แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันเองผู้มีพระญาณไม่สิ้นสุด ใช้เวลายาวนานมากตลอดหนึ่งกัปก็ยังไม่สามารถที่จะสรรเสริญเรื่องคุณนั้นให้หมดสิ้นไปได้การบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้อานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ พระอุมาปุพพิยเถระ ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามสิทธัตถะ เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว มหาชนได้ช่วยกันสร้างพระสถูป เจดีย์ใหญ่ ก็ได้มีจิตเลื่อมใส ได้นำดอกผักตบกระทำการบูชาพระเจดีย์นั้น ด้วยจิตที่เลื่อมใส ด้วยกรรมที่กระทำแล้ว ที่การบูชา ตลอดเก้าสิบสี่กัปไม่ไปสู่อบายเลยในกัปที่เก้า แต่พระอุรุกัปนี้ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิแปดสิบสี่ครั้ง ชาติสุดท้ายได้ออกบวชบรรลุมรรคผลนิพพาน พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณสี่และวิโมกข์แปด การบูชาใช้เวลาเพียงน้อยนิด ปิดประตูอบายตลอดกาลยาวนานมาก เครื่องสักการะบูชาเล็กน้อยอานิสงส์นั้นยิ่งใหญ่มหาศาล พระอาจารย์ก็ขอเรียนเชิญ กัลยาณมิตรทุกท่าน ชักชวนมวลญาติมิตรพี่น้องพวกพ้องบริวาร ลูกหลานบ้านเกลือหน่อเนื้อวงตระกูลเพื่อนฝูงทั้งหลาย ให้มาบูชามหาธรรมกายเจดีย์ บูชามหาปูชนียาจารย์ เชื่อมั่นได้เลยว่าหากมวลหมู่มนุษย์ทั้งหลายมีจิตเลื่อมใส กระทำการบูชาแล้ว อบายภูมิทั้งสี่จะต้องว่าง สุคติภูมิจะต้องเนืองแน่นอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านกระทำจิตให้เลื่อมใสไม่มีประมาณ น้อมนำดอกไม้ของหอมเครื่องสักการะบูชาทั้งปวงมากรัน ให้ใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์ หยดลงไปในกลางของกลางนอบน้อมบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ด้วยจิตที่เลื่อมใส บัดนี้ถึงเวลาสว่างแล้ว ขอเรียนเชิญผู้แทนบูชามหาธรรมกายเจดีย์ บูชามหาปูชนียาจารย์คือพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี ขอเรียนเชิญผู้แทนทุกบุญทั้งหมดที่ได้กล่าวเรียนนามไปแล้วก็รุณายืนขึ้นเพื่อทำการ บูชามหาธรรมกายเจดีย์ได้ณบัดนี้ เทยันโต ปุนทิยามุเลสังกยานังนันทิวันตโนเอวังตะวังวิชโยโหอิชยานสุชัยมะ อเลอปราชินปัตลังเกสีเตบันทวิโปทะเลอภิเสเคสัมภพุทธานังอะคัมปันโตปมวนทันติสนังขัดตังสุมังคลังสุปะทานตังสุหุนทิตังสุขโนสุมุหุนโตจันสุจิตตังพระมัจจริสุปนังขินังกายกัมมัง บันทังขินังบันทังขินังมโนธัมมังบันนิทินเตบันทัง นิกันตวานลพันตันเทบันทังขิเน ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มาตามระลึกถึง คุณของพระรัตนตรัย คุณของพระธรรมกาย อันนับประสงค์ไขพระองค์ไม่ถ้วน คุณของมหาปูชนียาจารย์ พระเดชพระคุณ พระมงคลเทพมุนี ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย นอบน้อมกราบไหว้ บูชาด้วยดอกไม้ของหอม เริ่มขอถึงพระรัตนตรัย ว่าเป็นที่พึ่ง และสวดสรรเสริญ คุณของพระธรรมกาย ผ่านณมหาธรรมกายเจดีย์ เริ่มบุญนั้น ขอให้ข้าพเจ้า เข้าถึงพระธรรมกาย ที่สว่างไสว หรือแจ้งแทนตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม สมบูรณ์ทั้งวิชาและจรณะ ถึงพร้อมด้วยศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต คิดสอนตนเองได้ คนภัยพานเดี๋ยวได้มากล้ำกลาย ขอให้ข้าพเจ้า อย่าได้ไปทำร้ายใคร แรงใคร อย่าได้มาทำร้ายข้าพเจ้า ให้เข้าใจกฎแห่งกรรม มุ่งทำกิเลสอาสวะให้หมดสิ้น ทั้งวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ วิบากกรรม วิบากมาร อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ให้ละลายหายสูญ บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป ให้ได้สมบัติอจินไตย ท่านใช้ในปัจจุบัน ให้เจริญด้วยอายุ วันนะ สุขะ บลา ปฏิภาณนานาสารบริวารสมบัติ เวียนว่ายตายเกิด ยืนแต่ในวงบุญพิเศษ ยืนแต่ในสุคติภูมิ แต่เพียงเท่านั้น ทุกภพทุกชาติ ตามติด ติดตามหลวงพ่อนมาใกล้จิต ทั้งหยาบและละเอียด ทั้งบารมีไป ปราบมารประหารกิเลส ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ถึงที่สุดแห่งธรรม ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน เป็นอัศจรรย์ ทุกประการเถิด ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกัน ลงไปในกลางดวงบุญสว่างถวายพลันเถิดอา ทุตั้งใจ บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภะคะวันตาธัมโม อามังนามัสสามิ ธัมโมเมนาโถเรื่องธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถเรื่องสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา